ปัจจัย 4 อย่างเรื่องสินค้าที่จะพาคุณรุ่งหรือร่วง มีคำกล่าวที่ว่าสินค้าคือรากแก้วของธุรกิจเครือข่าย ดังนั้นหากคุณจะทำธุรกิจเครือข่ายให้เติบโตอย่างยั่งยืน สินค้าในธุรกิจของคุณจะต้องมีคุณลักษณะอย่างน้อย 4 ข้อนี้ 1. ต้องเป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะสินค้าในธุรกิจเครือข่ายไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่กำกับดูแลของภาครัฐหลายส่วน เช่น หากเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารและยา ต้องได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.อย่างถูกต้องแล้วเท่านั้น หรือสินค้าประเภทปุ๋ยหรือสารเคมีด้านการเกษตร จะต้องได้รับอนุญาตจากกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างชัดแจ้งเป็นต้น 2. เป็นสินค้าที่สร้างผลลัพธ์ได้ชัดเจน เมื่อนำไปใช้แล้วต้องเห็นผลตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ จนเกิดการซื้อซ้ำและสามารถทำการตลาดได้อย่างต่อเนื่อง 3. ต้องมีราคาที่สมเหตุสมผล ทำให้ผู้บริโภคสัมผัสได้ถึงความคุ้มค่าของผลลัพธ์ กับราคาที่ต้องจ่ายไป 4. ควรต้องมีการรับประกันคุณภาพสินค้าหรือรับประกันความพึงพอใจให้กับลูกค้า ในบางบริษัทถึงขั้นออกมาตรการว่าซื้อสินค้าไปใช้ไม่พอใจยินดีคืนเงินก็มีให้เห็นแล้ว นี่คือ 4 ปัจจัยที่คุณต้องพิจารณาในเรื่องสินค้าถ้าอยากรุ่งในธุรกิจนี้ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ